ครับหัวข้อที่เราจะมาพูดคุยในค่ำคืนนี้นะครับ ก็คือเป็นหัวข้อที่พูดถึงเรื่องการเจริญสติในชีวิต ประจำวัน ซึ่งหัวข้อนี้นะครับก็จะสืบเนื่องจากหัวข้อครั้งที่แล้วนะครับ ที่ตัวผู้น้อยได้มีการอธิบายในเรื่องของสภาวะจิตใจนะครับ ที่สามารถแบ่งออกเป็นเจ็ดระดับด้วยกัน โดยเริ่มต้นจากระดับตรงกลางก่อนนะครับ ซึ่ง ตัวผู้น้อยเรียกว่าในสภาวะจิตใจที่เป็น ปกตินะครับ แล้วก็โดยปกติแล้วเนี่ยนะครับมนุษย์นี่นะครับจะไม่สามารถที่จะคงอยู่ในสภาวะที่เป็นปกติได้ เพราะมักจะมีความคิดฟุ้งซ่านที่เกิดขึ้นในจิตใจของเรา ซึ่งอาจจะเกิดจากการที่เราถูกกระทบจากภายนอกนะครับ หรือความคิดที่มันผุดขึ้นมาทำให้ได้เกิดความคิดที่เป็นฟุ้งซ่านนะครับ แล้วเมื่อเราเกิดความฟุ้งซ่านแล้วนะครับ เราก็มักจะจมลงไปใน สืบเนื่องลงไปจนเราจมลงไปในความคิดใดความคิดหนึ่งนะครับ เมื่อเราจมลงไปในความคิดใดความคิดหนึ่งแล้วนะครับ มันก็ส่งผลต่อการเกิดอารมณ์นะครับ แล้วเราก็มักจะจมลงไปในอารมณ์นั้นๆนะครับ แล้วก็เกิดความทุกข์ความไม่สบายใจหรือความบีบคั้นทางด้านจิตใจ แล้วมันก็จะมักจะสร้างความทุกข์ให้กับตัวเรา แล้วก็รวมถึงการเบียดเบียนนะครับ คนที่อยู่รอบข้างเราด้วย อันนี้คือสภาวะจิตใจในแต่ละวันของมนุษย์ปุถุชนคนทั่วไปที่มักจะเป็นกันอย่างนี้เสมอนะครับ คราวนี้เรามาลองดูนะครับพัฒนากันต่อนะครับ ส่วน ส่วนคนที่นะครับมีการฝึกการเจริญสตินะครับ เข้ามาในระบบนี้นะครับ ก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงภายในนะครับ สามารถที่จะยกระดับนะครับ จากสภาวะที่เป็นปกติ เข้าสู่สภาวะที่ผ่อนคลาย แล้วก็สู่สมาธิ แล้วก็ไปถึงจุดสูงสุดที่เราเรียกว่าการรู้ตัวทั่วพร้อมนะครับ เพราะฉะนั้นการเจริญสติเนี่ยเข้ามาช่วยตรงนี้ได้อย่างไรนะครับ เพื่อให้เกิดความเห็นภาพที่ชัดเจนมากขึ้นนะครับ ผมก็จะมีกราฟให้เราได้ดูนะครับ ถ้าเราดูจากกราฟรูปแรกเนี่ยเราจะเห็นว่าในแต่ละวันของเรานี้นะครับ เรานั้นมักจะเป็นไงครับ จมลงไปในความคิดปรุงแต่ง หรือความคิดที่เป็นฟุ้งซ่านเสมอนะครับ เมื่อเราจมไปแล้วเนี่ยบางทีเราก็ไม่รู้ตัวเนาะเราก็จมลงไปในความคิดนั้นๆ แล้วก็สุดท้ายก็จมลงไปใน ความ อารมณ์นั้นด้วยนะครับ แล้วพออารมณ์นั้นได้ทำการตอบสนองหรือได้รับการปลดปล่อยแล้วนี่นะครับ อารมณ์นั้นก็จะค่อยๆฟื้นคืนกลับมากลับไปเป็นนะครับ ความคิดจมไปในความคิดแล้วก็กลับมาสู่ในสภาวะที่เป็นฟุ้งซ่านแล้วก็ปกติ เพราะฉะนั้นในหนึ่งวันของเรานี่นะครับ เราจะเป็นอย่างนี้เสมอนะครับ แล้วโดยที่เรารู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ตามนั้นนั้นจิตใจของเราเนี่ยก็จะมีการเกิดดับมีการขึ้นขึ้นลงลงอยู่ตลอดเวลาในแต่ละหนึ่งวันจนกลายเป็นความเคยชินจนกลายเป็นนิสัยที่เราสั่งสมจนกลายเป็นตัวเราถึงทุกวันนี้นั้นเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรายังปล่อยให้อารมณ์นะครับความคิดหรือสภาวะจิตใจเราเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับรับรองได้เลยว่าเราจะไม่มีโอกาสที่จะ เข้าถึงความจริงแท้แล้วก็จะไม่สามารถที่จะหลุดพ้นจากความคิดหลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นการที่เราเริ่มกลับมาย้อนมองส่วนตนหรือที่เรียกว่าการเจริญสตินั้นจะมาช่วยให้เรานะครับสามารถที่จะ หลุดออกจากสภาวะที่เป็นด้านลบนั่นเองนะครับ คราวนี้มาดูรูปที่สองบ้างนะครับถ้าเราจะเห็นรูปที่สองเราจะเห็นแล้วว่านี่คือกระบวนการที่เกิดขึ้นนะครับของคนที่เริ่มฝึกการเจริญสติใหม่ๆนะครับซึ่งเราจะเห็นว่าในช่วงแรกนี้นะครับจิตใจสภาวะของเรานี้นะครับจะเริ่มจมลงไปใน ความคิดฟุ้งซ่านนะครับแล้วก็จมลงไปในความคิด แล้วก็สุดท้ายคือจมลงไปในอารมณ์แต่คนที่เริ่มฝึกสติใหม่ๆนี่นะครับคือเริ่มฝึกการรู้ตัวนะครับใหม่ๆจะเริ่มเริ่มต้นจากบางทีเราเกิดอารมณ์แล้วครับเราถึงจะรู้ตัวเราถึงจะดึงตัวเองนะครับจาก จมลงไปในอารมณ์เนี่ยค่อยๆขึ้นมาเห็นไหมครับจะค่อยๆขึ้นมามันจะไม่ขึ้นมาทีเดียวปึ๊ดเลยนะครับเพราะว่าการที่เราจมลงไปลึกเท่าไหร่เนี่ยโอกาสที่มันจะขึ้นมาให้อยู่ในสภาวะที่เป็นปกติเนี่ยมันจะเป็นเรื่องที่ยากมากขึ้นนะครับแต่มันจะค่อยๆค่อยๆค่อยๆขึ้นมานะครับจนมาถึงในสภาวะที่เป็นปกติซึ่งก็จะใช้เวลาในระดับหนึ่งเลยทีเดียว นะครับพอเราทำอย่างนี้บ่อยๆเนี่ยนะครับ เห็นอย่างนี้บ่อยๆรู้เนื้อรู้ตัวบ่อยๆนะครับ เราก็จะเริ่มมีการพัฒนาทางด้านจิตใจจากการเดิมทีที่เราจมลงไปถึงในระดับที่เรียกว่าจมไปในอารมณ์นะครับก็จะอาจจะแค่ จมลงไปในความคิดเท่านั้นแล้วเราก็มีความรู้เนื้อรู้ตัวและความรู้เนื้อรู้ตัวนี้ก็สามารถดึงเราขึ้นมาเนี่ยเข้าสู่สภาวะที่เป็นปกติซึ่งเราจะสามารถดึง สภาวะของเราเนี่ยนะครับในระดับนี้ได้ง่ายกว่าการที่เราจมลงไปใน อารมณ์ของเรานะครับเราก็จะเห็นกราฟว่ากราฟมันจะค่อยๆขึ้นมาในสภาวะที่เป็นปกตินะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราทำอย่างนี้บ่อยๆไปเรื่อยๆสร้างความรู้เนื้อรู้ตัวบ่อยๆนะครับ บางที สภาวะของเราก็จะเกิดการพัฒนาทางด้านจิตใจบางทีเรา จิตใจเราแค่เป็นไงครับ เกิดความคิดฟุ้งซ่าน แล้วเราไปเห็นทันหรือรู้ตัวทันนี่นะครับเราก็สามารถที่ดึงสภาวะที่เรากำลังฟุ้งซ่านอยู่นั้นกลับมาสู่สภาวะที่ปกติได้อย่างรวดเร็ว ก่อนที่จิตใจของเรานั้นจะจมลงไปในความคิด จมลงไปในอารมณ์ต่างๆเหมือนที่เคยเป็นมานั่นเอง เห็นไหมครับว่าการเจริญสตินะครับการสร้างความรู้รู้รู้ตัวหรือการย้อนมองส่องตนเนี่ยมันสามารถทำให้เกิดการพัฒนาทางด้านจิตใจไม่จมลงไปในอารมณ์หรือความคิดนั่นเองครับ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้เมื่อจมไปแล้วนั้นมันสร้างความทุกข์ให้กับตัวเราและก็คนรอบข้างแล้วก็ที่สำคัญก็คือต่อชะตาชีวิตด้วย และก็ที่สำคัญที่สุดคือสามารถทำให้เรานี่พัฒนาตัวเองจนไปถึงขั้นที่เรียกว่าสามารถเข้าไปเห็นความจริงที่อยู่ภายในจิตใจของเราเลย ซึ่งในกราฟอันต่อไปเนี่ยที่เราเห็นนี่นะครับสังเกตเห็นไหมครับว่า พอคนที่ฝึกกันไปนานๆแล้วเนี่ยเขาอาจจะอยู่ในช่วงที่มีอะไรครับจมลงไปในความคิดฟุ้งซ่านนะครับแต่สามารถดึงตัวเองเข้ามาในสภาวะปกติและสามารถดึงตัวเองที่จะขึ้นไปในสภาวะที่เรียกว่าเป็น ระดับผ่อนคลายนะครับและก็เข้าสู่สภาวะที่เป็นสมาธิและสูงสุดก็คือ เข้าไปสู่สภาวะที่รู้ตัวทั่วพร้อมที่สามารถที่จะเข้าไปเห็นความจริงหรือความคิดปรุงแต่งที่อยู่ภายในจิตใจเรา เห็นจนเกิดความรู้สึกว่าแท้จริงแล้วความคิดที่เกิดขึ้นในจิตใจเรานั้น ไม่ได้มีตัวตนที่แท้จริงจึงจะสามารถที่จะปล่อยวางในความคิดปรุงแต่งนั้นโดยผ่านกระบวนการที่เรียกว่าการย้อนมองส่องตนเพื่อเข้าไปเห็น สภาวะไม่ใช่มีตัวตนที่แท้จริงนั่นเองนะครับถึงจุดนี้นะครับ จิตใจของเรานิสัยความเคยชินของเราจะถูกแปรเปลี่ยนไปในทันทีเลยซึ่งการแปรเปลี่ยนในลักษณะนี้เราเรียกว่าการแปรเปลี่ยนแบบระดับที่เรียกว่าปฏิวัติเลยนะครับ ซึ่งโดยทั่วไปของมนุษย์ทั่วไปนี่นะจะมีการเปลี่ยนแปลงที่เรียกว่าค่อยๆเป็นค่อยๆไปหรือที่เรียกว่าวิวัฒนาการแต่ถ้าเราสามารถฝึกการเจริญสติหรือการย้อนมองส่วนตนนี้นะครับเราจะสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองในระดับที่เรียกว่าปฏิวัติเลยก็คือเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือได้เลยนะครับแต่การที่เราจะสามารถทำอย่างนี้ได้นี่นะครับจะต้องอาศัยการฝึกฝนและก็ความศรัทธาและก็ความเชื่อมั่นนะครับในเรื่องของการย้อนมองส่วนตนหรือการเจริญสติเพื่อเข้าไปเห็น ซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้ววิธีการที่จะเข้าไปทำอย่างนี้มันไม่ได้มีความยากเลยแต่ว่าสิ่งที่ยากก็คือจิตใจของมนุษย์ที่มีความซับซ้อน ทำให้เราเนี่ยไม่สามารถที่จะยืนระยะในการที่จะฝึกการเจริญสติได้ อันนี้ก็คือเรื่องราวที่จะมาแบ่งปันให้กับทุกๆท่านฟังเพื่อให้ทุกท่านได้เห็นภาพมากขึ้นว่าการเจริญสติหรือการย้อนมองสองตนนั้นมันส่งผลต่อจิตใจของเรามากน้อยแค่ไหน อันนี้ก็คือเรื่องราวช่วงนี้ที่เราจะมาแบ่งให้กับทุกท่านได้ ฟังกันนะครับสำหรับช่วงนี้เดี๋ยวเราไปฟังเพลงพระวัดอีกสักหนึ่งเพลงแล้วก็กลับมา เรียนรู้ในช่วงต่อไปกันครับ ขอเรียนเชิญครับ